ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมรับฟังครับผม เอามื้อนี้ไปตามต่อแนวทางพระธุดงค์ 873 เนาะครับเนาะ เพิ่นฝันจังซี่นะครับเนาะ เพิ่นว่าฝันจังซี่มันเคยเข้านะครับเด้อ สำหรับงวดนี้นะครับเนาะ พิจารณาเบิ่ง ผู้ใดมักไผชอบก็จั่งลงทุนเนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลขที่ทางแอดมินหาให้มา ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไผบ่มักบ่ชอบก็ผ่านเนาะครับเนาะ ไปรับชมบรรยากาศนำกันเนาะครับเนาะ ก็คือเพิ่นนิมิตฝันเนาะครับเนาะ ก็เลยเล่าเรื่องราวสู่ฟัง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันเป็นแนวทางเป็นความเสี่ยงเนาะครับเนาะ เอา คันมักกะจั่งว่ากัน คันบ่มักกะฟังซื่อๆ ผ่านไปเนาะครับเนาะ เอาไปรับชมนำกันครับผม
มันบ่เป็นตาได้เงินดอก มันว่าขอไข่มาให้แผงหนึ่งนะ จักสิว่าจั่งใด
แต่แล้วมันมีอะไรแน่นอนนี่ ถือว่าเป็นตาได้กะหามัน
ไข่แผงหนึ่ง ไข่ดิบนี่ล่ะ
โอ้
งวด
เออ
ฝันว่าจั่งใดก่อนเจ้า
มันว่าเขาไข่มาให้เป็นแผงไง มันไม่ใช่ว่า คือว่ามาให้เป็น
ผู้ใดล่ะว่าให้บ่ ไม่รู้
โยมธรรมดานี่ล่ะ ในฝัน ไข่ว่าท่านสุกจ่อยเมียจะมาให้เอาวางไว้หั่นกันดอก เขาเรียกว่าหลับ
ยกแผงมาเลย
ยกแผงมาเลย
แผงหนึ่งมีจักหน่วยละบาท
30
30 ติ
แผงหนึ่งมี 30 ตัว
ยังแล้วเขาบ่เคยซื้อเขาเสียเลย
เฮ้ย จะซื้อดูอยู่ ไปแผงหนึ่งครึ่ง
แผงหนึ่งถาดหนึ่ง
เออ
30
ไข่
ไข่
มีแต่ศูนย์หน่วยต้อย
ไข่กับศูนย์ หน่วยแต่ศูนย์แต่นอกงวดนี่
แผงหนึ่งมี 30
มี 30 แม่น
ไม่
ที่เป็นตั้ง
ก็ 30 นั่นแล้วจะเป็นอะไรมากมาย
เพราะว่ามัน 24 หน่วยว่าแม่นติ
ว้าย 2 โลตัน
บ่แม่น 2 โลเด้
บ่แม่น
ไข่ขายเป็นแผง แผง
แต่ว่าคันเป็นน้ำเมานี่ เทหนึ่ง 24 ได้เนาะ
แม่นครับ ไข่มัน แผงหนึ่งมัน
30 ติ
30 ค่ะ
เฮาก็
30 แล้วเจ็บซื้อดูอยู่
เฮาก็สิรู้จัก แต่ว่าเห็นเขาแล่นไปซื้ออยู่รอบมุม เข้าตลาดบ้านห้วยหั่น ไปหั่นดูอยู่
เอาไม่ได้ก็แล้วแต่หาคนเขา
โอ้ ร้านแผง
100 หนึ่ง 100 หนึ่งเขาก็ใส่ถุงจังซี่นะ
จอดก็จอดว่าซั่น
สำหรับซั่นหนึ่งเขาบ่ยกแผงมาได้ บ่เป็นพ่อค้าแม่ค้า เขาใส่ถุง
ใส่ถุง
อันนี้คือเขายกแผงมาให้
เขายกแผงมา
โอ้ ในแผงน่ะมี 30 อยู่แล้ว
เออ นับเลย บ่รู้จัก
คือมีถาดหนึ่ง
มีถาดหนึ่ง
เออ มันคือ
เออ จักสิตัวใดบ่รู้จัก
มันบ่บอกมาดอกติ
บ่
มันก็จะใส่เบ้าของเขาแต่ละซ่องแต่ละซ่อง
บ่คันว่าเป็นแต่ได้เงินพอได้บินเงินดอก
เอาแต่ละแต่ว่าบ่เป็นแต่ได้เงิน
มันคันเอามาให้เป็นหน่วยๆ จังซี่ ใครอยู่เด้ สองหน่วยสามหน่วยเห็นบ่ล่ะ ไม่ค่อยสิรู้จักอันนี้ว่าเป็นถาดมา
โอ้ย
30
ให้สิได้หลายตัว ยกถาดให้แล้วเนาะ
มือเฮาสิบ่หาติ
ฮะ
530ติว่าซั่น
แน่ห้าแล้ว
ว่ามี30หน่วย
30แล้วครับ ถาดหนึ่ง ผู้หญิงผู้ชายมาให้
เป็นผู้ชาย
โอ้ นี่อยู่ไสก็ไม่รู้ติ
ไม่รู้
แต่คือเดี๋ยวนี้คือ
ก็วันนี้มื้อเช้าช่วงตี 4นี่ล่ะ ผมเมียขึ้นก่อนตี 4แน่นี่ล่ะ
โอ้ คนที่แจ้ง
ผมเมียขึ้นซ้ำนี่ประจำ ตี 3 ครึ่ง ตี 4 มื้อคือมื้อเช้าก็ฝนตกก็ตี 3 ครึ่ง เมื่อฝนตกดอกมันซั่วกายมาซื่อ ซ้ำเฮาหด ซ้ำหดมันนี่ล่ะ
ครับผม
แต่ว่าหดมันก็บ่แม่น มันบ่ลงหาก มันบ่เปียก
นี่ต้นยูคาต้นนี้
ครับ อยู่
คนที่แจ้ง
นายเบิ่งกันแล้ว
มันจะฟันมาครับ มันจังใด ฟันแต่มื้อใด
โอ้ย 3 มื้อแล้ว
3-4 มื้อแล้ว
แต่ขนาดฟันอีกอยู่เลย แต่ไข่แผงหนึ่งนี่ก็ 30 หน่วยแล้ว
มันว่าเขา
ตีเอาเด้อพี่น้อง เอฟซี
เอาไข่มาถวาย
ไข่แผงหนึ่ง ไข่เป็นแผงมา
เขามาถวายว่าเถอะ
เออ เขามาถวาย บ่สุกเด้อ
ไข่ดิบ
ไข่ดิบเขาเลยว่าไม่หันละซั่นดอก
ไข่สุกก็ต้องมาบนนั่นแหละ แม่นบ่ล่ะ คันไข่ดิบก็คือเอามาถวาย แผงหนึ่ง
แผงหนึ่ง
โอ้
นี่ว่าอยู่ห้วยแผงหนึ่ง จักสิมีเท่าใด เฮานึกว่ามี 24 หน่วยก็ยังซุ่มน้ำเมาซั่นเด้
ว้าย
เฮาบ่เคยซื้อเทื่อเนาะ ว่ามันน้อยปานนั้นติ
มันเข้า
ข้างละเท่าใดนี่
30 หั่นล่ะ
ข้างละหก
เจ็บซื้อรู้อยู่ จักข้างละเท่าใด
ข้างละหก ตัวห้าแถว ตัวสอง
แต่ว่าแผงหนึ่งน่ะคือ 30 หน่วย
เออ
ผู้ชาย
นอกนั้นก็ซื้อ 20 บาท
น้ำหาอยู่แล้วบ่
ห้า
ผู้ชายน้ำหาเนาะ
530 หรือบ่
จักแล้ว จักสิว่าจั่งใดเนาะ
ว่าไข่สามแผงหนึ่งเนาะ
ไอ้วินว่าเข้ากันแล้วว่าซั่น
ฮะ
ไอ้วินว่าเข้ากันแล้วว่าซั่น
เข้ากันแล้ว
เข้าจั่งใดว่าซั่น โอ้ย ของตู้ว่านมันสูญหายเลยซั่นว่า
เด้อ
มาทางใดล่ะ
เด็กเก่งเอ้า
โอ้ย คำนวณเพิ่น
อืม
โอ้ย ที่แน่ไข่กะ 530
305 ไปเห็นแล้ว 0305 เลขบ่ออก
ฮะ
แต่ว่าเลขอันเฮียหมูว่าหมู่บ้าน โทรกันหมู่บ้าน
ค่ะ
เลขมาแต่ศรีเชียงใหม่ 37
37
37
ตัวเดียวโคโล
เคยเข้าบ่ครับ
จักเคยบ่เคย
มีคนว่า 37
เขาเอาเงินกันดูอยู่เลยล่ะ
โอ้
37
ตัวเดียว
ตัวเดียว เฮาบ่มักจักเม็ด
อาจารย์บ่มัก
37
แต่ว่าสายเขารายงานมา เลขมา เลขดัง
นี่คืออาจารย์เพิ่นฝันตัวนี้
เดี๋ยวได้สิไปตีเด้ เฮาบ่ตีเด้ เฮาฝันจังซั่นซื่อๆ เด้
เออ เพิ่นบ่ได้ตีเด้อค่ะนี่ อันนี้มหาเฮงตี
จะได้ตัวสิตีเด้
เอาไข่มาแผงหนึ่ง เพิ่นเอามาถวายแผงหนึ่ง เท่านั้นแหละ ก็เสด็จเลย
เฮาก็ว่าอยู่ คือเอามาหลายแท้ เฮาว่าจังซี่ คือบ่มาหน่อยๆ เฮาว่า
เอามาหน่อย
เอาเลยแผงหนึ่งว่าซั่น
ยกให้เลยแผงหนึ่งเจ้
ให้เลยแผงหนึ่ง นี่เฮาก็สิฝันว่า
แล้วก็หนีเลยบ่ครับ
ก็เว้ากันอยู่ เว้ากันไปเว้ากันมาก็ที่ค่อยนั้น มื้อรุ่นมาเฮาเลยมาฝันเห็น คือเฮาไปนิมนต์ คือจั่งเฮาไปนิมนต์ไปงานบวชนี่ คือจั่งบ้านอยู่ในสวนยางป่า ยางป่า บักม่วงป่าหยังจังซี่นะ บัดนี้โยมเลยว่าฟ้าวๆ ว่าซั่น <coughs> อาจารย์หมาย อาจารย์โลดนี่ถ่าอยู่ว่าซั่น เพิ่นฉันข้าวอยู่งาน เพิ่นให้มามนต์ว่าซั่น เฮาก็บ่ฉันฮอดข้าวอยู่พุ้น ในฝันเฮาก็ฟ้าวเลย ย่างลัดทุ่งเลยกับโยม ย่างลัดทุ่งมา เพิ่นนั่นแล้วแล้วหั่นนี่ มาฮอด เดี๋ยวเบิ่งอยู่ในศาลาเพิ่นฉันถ้าแล้วแล้ว แต่ว่าเพิ่นทันได้ลุกมาซื่อๆ เฮาก็เข้าไปกราบเพิ่นเลยนะ ไปกราบเพิ่นทันพอดี เห็นแต่อาจารย์นบวัดป่าน้อย ข้างชลประทานย่างออกมา ห้วย แล้วติว่าซั่น แล้วแล้วว่าซั่น อาจารย์นบมันดึงกันเนาะ แล้วแล้วว่าซั่น แล้วเข้าไปกราบเพิ่น พอดีไปกราบเพิ่น บ่ทันได้บอกอิหยังดอก เงียบๆ โอ้ เขายังสิขอท่าอยู่ ก็เห็นหลวงปู่หลวงตาพระผู้ใหญ่
อ๋อ ฝันพระ เห็นพระ พระผู้ใหญ่ แล้วได้ไปกราบเพิ่น
ไปกราบเพิ่นอยู่
ก็ดี
มีฝันสองเทื่อเท่านั้น
ฝันสองครั้ง
ฝันว่าไข่มาก่อน ได้สามมื้อสี่มื้อนี่ล่ะ ไข่
73 ติ มัก
37 เลข 37
37
มาแต่ศรีเชียงใหม่
เลขดัง เลขลับวงใน
เลขลับวงใน ใครอยากจัดก็จัด
มันแม่นอยู่บ่
ต่างหาก แม่นบ่ 37
จัก เขาบอกมาจังซี่
เออ นั่นแหละ ก็คือ 37 เลข
วงในต่างหาก
บ่ต้องถามว่ามาแต่ไส
มาแต่ศรีเชียงใหม่เขาโทรมาบอก บอก หลายมื้อเด้
ยังก็พ่อ
สี่มื้อเด้ เขาว่ากันแต่เขาดอก
แต่ว่าเลขอาจารย์นะธุดงค์ 873 เหมือนเพิ่นฝัน เขาไข่มาให้แผงหนึ่ง ยกแผงมาเลยนะครับเนาะ
ยกแผงมาเลย
แผงหนึ่งก็บ่มีหลายดอก 30 หน่วย
บ่รู้จักเลย
ก็ยังบ่ฮู้จักก็ได้มาพ้อแอดมินก็มาพ้อก็ได้มาโทรพอดี
บอกครับ เพิ่นอยู่เสียเพิ่นอยู่ จักว่าผมเคยซื้อเพิ่นว่าจังซี่เนาะ
สั่นแหละ
เอ้ย ซั่นดอก
เอ้ย
เลข 37 นี่เขาบอกมาแต่ทางไกล
มาแท้
เอาเขียนชื่อเพิ่น
มันเป็นอยู่ติเกียบ 37 เนาะ
เอาไข่มาให้ ไข่มาถวายก็ซ้ำได้ของหมดตัวอาจารย์
แต่ว่าเฮาได้ว่าเขาเจ้าอยู่ เชื่อมาหลายเฮาว่า เอามาเป็นแผง ไปเทียบว่ามาให้หลายจังซั่นนะ
โอ้ ไข่ทุกอย่างเอามาคนละหน่วยสองหน่วยสิครับ
เอามาสองหน่วยจังซี่นะ เทื่อนี้เอามาสองหน่วยก็ออก 02 เด้
โอ้ เคยออก
เคยออก
ไข่นี่
ไข่นี่ เอามาให้เฮาสองหน่วย เฮาเลยว่าคือเป้าหน่วยแท้ว่า ว่าจะเอาดอกมา มาว่าซั่น มันดอก 02 ปีนั้น
โอ้ เคยออก 02 เขาจะออกมาให้สองหน่วย
สองหน่วย บัดนี้มาให้หลายโพด
บัดนี้ยกแผงเลยเต้
แผงเลย
มันก็
ไข่ท่านตรงเดี๋ยวเบิ่ง
มันยกแผงมาให้เลย
โอ้ย ร่วมซื้อปูนบ่มหาเฮง
ร่วม
ซื้อหมด ว่าแต่ปูน ว่าแต่
ซื้อปูน ทำบุญกับปู่ 873 เนาะครับว่า มหาเฮงนะครับเด้อ ร่วมสร้างห้องน้ำนำเพิ่น ไปอยู่ไสก็สร้างต้องมีห้องน้ำเนาะครับเนาะ เอา
เอาปลดออกมาแล้วเด้อ
ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ทางช่องมหาเฮง ม่วนซื่นก็เดินทางไปเนาะ หาปู่ธุดงค์ 873 เนาะครับเนาะ ก็ไปหาแนวทางมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ ที่แน่ๆ งวดนี้เพิ่นก็ให้มาตัวนี้แหละครับ เป็นปริศนานะครับเด้อ ไผมักไผชอบก็ต้องลงทุนเนาะครับเนาะ 530 แล้วก็ 37 นะครับ 37 ก็คือเลขมาจากทางอื่น เลขเขาเจ้าเข้าสู่งวดนะครับเด้อ ก็พิจารณาเบิ่งครับเนาะ เป็นแนวทาง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับผม แต่ว่าสำหรับคลิปนี้เนาะ แอดมินไปก็ได้ไปพ้อเพิ่นก็ได้ร่วมทำบุญนำเพิ่น เพิ่นกำลังเฮ็ดห้องน้ำเนาะครับเนาะ ห้องน้ำบ่มีก็เลยเฮ็ดเพื่อญาติโยมเดินทางไปแหละครับ บ่ลำบากอยู่กลางป่าเนาะครับเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ ไผมักไผชอบ ก็จั่งลงทุนนะครับเด้อ ตัวเลขทุกตัวมีความเสี่ยงครับผม มีโอกาสมาแล้วก็มีโอกาสหลุด มักนำฝันได้ดี จั่งลงทุนครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ